メロメロディー。マイメロディー、マイメロディー。
ไปก่อนนะ
อุตาจัง อุตาจัง
มีอะไรเหรอไมเมโล
เฮ้ยคือว่า แบบว่า
มีอะไรก็รีบพูดมาสิไมเมโล
อ๋อ ก็ ฮะ ข้าวกล่องไง อุตาจังลืมหยิบ
โอ้ อุ๊ยขอบใจนะ
โอ้โห มีข้าวกล่องด้วยเหรอโอ้ฮะในข้าวกล่องมีข้าวพอง ถ้าไม่อยู่ในกล่องก็ไม่พองนะ โอ้โดนเต็มๆเลยมุกนี้ โอ้ยอดจริงๆเลยพรสวรรค์ล้ำเลิศมากเรา
งั้นฉันไปก่อนนะ ฝากคุณพ่อด้วยละกันนะ
โอ้ยอดจริงๆเลยมุกอะไรก็ไม่รู้
โชคดีนะ
ไม่เคยแป๊กจริง
วันนี้เป็นวันแข่งขันแล้ว ต้องชนะอยู่แล้วเนาะ รุ่นพี่ฮิรากินะ
ตอน ถ้าได้สารภาพรักก็ยอดไปเลยนะ
โอ้ยยอดเลยยอดเลย
อะไรเหรอฉันหูตึง ฉันเป็นคนหูตึง ไม่รู้มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ไม่อยู่เยอะ
โอ้ เล่นได้ไพเราะมากเลยฮิรากิคุง เหนอ
โอ้คุณหนงเคอิจิ
ฉันหูตึงเขาทำอะไรกันเหรอ อ๋อ
เทียบไม่ติดเลยล่ะ
ท่านต่อไปครับ
ฟังเมื่อไหร่ก็เพราะเมื่อนั้นนะเนอะ
คุณนี่มีพรสวรรค์จริง ๆ เลยนะครับ โอ้โห อะไรกันเหรอฉันหูตึงอ่ะ
โน้ตเพลงนี้มันเพลง Dark Power นี่
โอ้โอ้นี่มัน อุ้ยตายตายเพลงนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะ โอ้โห เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่จริง
ฉันตาบอดด้วยหูก็ตึงอีกต่างหาก
ใครปล่อยแต่นี่เข้ามาเนี่ย
โอ้ฉันเดินหลงเข้ามาเอง
เกิดอะไรขึ้นกับหมอนั่นน่ะ
เล่นไม่เหมือนทุกทีเลยแฮะ
บ้าน่ะ ทำไมหมอนั่นถึงได้ ทำไมกัน
Dark Power ต้องคู่กับฉัน ฟิลิปไฮเดล
เดียนถึงได้บอกว่าโลกมันกว้างใหญ่ยังไงล่ะฮิรากิคุง โอ้โหอะไรกันเหรอ อะไรน่ะเขาทำอะไรกันน่ะ
เรื่องอะไร
แบบเนี้ยเธอมีโอกาสที่จะแพ้แล้วล่ะนะฮิรากิคุง
ไม่เห็นแสงนั้นเลย ทำไมกัน ทำไมถึงไม่เห็นแสงนั้น หมายความว่าบทเพลงเลือกหมอนั่นเหรอ
ตายตายเสียงอะไรนะ
โอ้คุณหนูเคอิจิ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
โอ๊ยตายตาย300 ล้านเยนไวโอลินสตราดิวารีพังหมดเลยเนี่ยโอ้โหเป็นลมเป็นแรงดีกว่า
อ๋อคุณหนูเคอิจิ
ต่อไปเป็นข่าวการแข่งขันสุดยอดไวโอลินที่เวียนนานะครับ ตัวแทนของญี่ปุ่นที่เข้าร่วมในครั้งนี้ก็คือฮิรากิเคอิจิ
โอ้โดนล้มแชมป์ซะแล้ว
รุ่นพี่ฮิรากิเหรอเนี่ย
หรือว่าจะไม่สบายปวดท้องล่ะคะ
ก็ไม่แน่หรอกนะ
แต่ว่าในขณะนี้
เป็นอย่างนั้นจริงๆอะเหรออุตาจัง
รุ่นพี่จะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะแย่จังเลย
แต่ถึงจะแพ้ยังไงก็ยังดูดีนะครับ ว่าไหมครับคุณสายสวรรค์ครับ
เพราะเหตุนี้ วันนี้ครูเอดาบาชิไม่สบายก็เลยขอลาหยุด ชั่วโมงนี้ก็ทบทวนกันเองกันแล้วกันนะ
เย้
ดีครับดีครับ
ยอดเลย
ไม่ชอบทำอะไรอยู่แล้วฮะ
เศร้าหน้าดูเลยรุ่นพี่ฮิรากิ
ใช่จริงด้วย
นานๆที่จะได้เป็นบทเรียนไง
ไมเมโลอยากทำเค้กให้จังเลยนะ
ให้คนแบบนั้นน่ะเปล่าประโยชน์นะ
เอ๊ะรุ่นพี่เขาไม่ชอบกินเค้กเหรอ
ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นสักหน่อยอ่ะ
เอ้า แล้วหมายความว่ายังไงเหรอ
โอ้ยโธ่เอ้ยฉันชักหงุดหงิดแล้วนะ
เส้นทางสู่ออสเตรเลียงั้นเหรอ ไกด์บุ๊กเนี่ย
ที่คุรุมิทำตกไว้วันก่อนใช่ไหม ถ้าพูดถึงออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องงานประกวดไวโอลินที่เพิ่งผ่านไปอ่ะ
ฉันชักได้กลิ่นแล้ว
ใช่แล้วล่ะ
เจ้าฮิรากิไปแข่งไวโอลินที่นั่นน่ะมันน่าสงสัยนะ
โอเคกันไปสืบกันเลย
เย้
เฮ้ย
ฟังนะต้องทำให้ท่านฮิรากิสดชื่นขึ้นห้ามพูดคำว่าแพ้หรือว่าคำว่าที่สองออกมาเด็ดขาดรู้ไหม
รับทราบแล้วล่ะครับหวัดดีจ้า
ป้ากับคุโรมิจ้า
วันก่อนไปหลีหญิงมาโดนทิ้งไม่เป็นท่าเลยล่ะครับน้ำตา
ก็นายมันขี้แพ้ตลอดอยู่แล้วนี่อุ้ยแพ้เหรอ
วันนี้ผมจะแสดงล้อเลียนท่าเฮอริเคน
เฮอริเคนเหรอเป็นการแสดงชุดที่สองของเราสินะ ที่สองเอาอีกแล้วคุโรมิบ้าที่สุดเลย
งางางา
วุ่นวายไปหมดเลย
คนอยู่หลังเส้นนี้คือผู้ชนะ หมายความว่า คนอยู่นอกเส้นก็คือคนแพ้ไงล่ะ
คุณแม่ของคุณหนูโทรมาครับ
เคคุงเป็นยังไงบ้างลูกคราวหน้าลูกต้องได้ที่หนึ่งแน่ๆเลยมาเชื่อนะลูกเคคุงทานข้าวหรือยังลูกห้ามอดข้าวเด็ดขาดเลยนะจ๊ะ
เครื่องที่82คุณหนูเคอิจิครับคุณเอไดบาชิโทรมาครับ
นี่เดียนนะฮิรากิคุงเอาไว้คราวหน้าอาจจะบุ๋มบุ๋ม
โอ้คุณหนูเคอิจิ
วันนี้ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา
ใช่แล้ว
คือว่าขอโทษนะคะ ที่จู่ๆก็โทรมาแบบนี้อะ
อ๋อคุณยูเมโนะนั่นเองอะ
หนูเป็นห่วงรุ่นพี่นะคะ
ตอนนี้อาการก็ค่อนข้างจะหนักเลยนะครับไม่พูดไม่จาไม่กินอะไรเลย
หนูก็ห่วงจนนั่งไม่ติดแล้วเหมือนกันนะคะหนูขอไปพบรุ่นพี่หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ต้องได้อยู่แล้วเหรอครับกรุณาช่วยมาเร็วๆด้วยนะครับคุณยูเมโนะครับ
ค่ะงั้นก็ขออนุญาตนะคะ
ไหนตอบมาให้ชัดหน่อยสิ ก่อนที่ไอ้นี่จะโดนเผา
แต่ว่าบักไม่รู้เหตุผลที่ได้ที่สองหรอกล่ะครับ
เรื่องนั้นฉันไม่สนหรอกนะฉันอยากรู้ว่าแผนเรื่อง Dark Power เป็นยังไง ไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวเหรอที่มีคันชักเมโลดี้เจ้าฟิลิปนั่นก็มีเหรอ คนที่เล่นเพลง Dark Power ไม่ได้มีแค่ฉันอย่างนั้นเหรอ
คันชักเมโลดี้ก็เก็บได้โดยบังเอิญวิธีการใช้ก็ทำหายไปแล้วด้วย
ให้ตายสิทั้งที่เพลงนี้สุดยอดแล้วแต่ทำไมถึงมีเพลงที่สุดยอดกว่า
โธ่อย่าทำแบบนั้นเลยนะครับผมไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆนะครับโธ่ อย่านะครับอย่าไม่ ไม่นะไม่ โอ้จริงๆนะครับผมไม่รู้จริงๆนะครับจะทำอะไรกับบัคก็ได้ครับแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าทำอะไรกับสมุดโน้ตให้คุณโรมิเลยนะครับขอร้องล่ะ <laughs> ขอร้องล่ะครับ
งั้นก็ได้ แต่ถ้ารู้อะไรต้องรีบบอกฉัน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็สมุดโน้ตนี้ก็จะ
ได้เลยครับ
อุตาจัง อุตาจัง เหลือแค่แต่งหน้าอย่างเดียวเค้กก็เสร็จแล้วล่ะ
สมกับเป็นไมเมโลจังถ้ารุ่นพี่ได้ทานแล้วต้องยิ้มได้แน่ๆเลยล่ะ
เอาละออกเดินทางได้ ออกไปเก็บโน้ตสีดำเยอะๆท่านฮิรากิจะได้มีความสุขง่ายแล้วเข้า
ท่านคุโรมิครับท่านฮิรากิเขาจะดีใจจริงๆเหรอครับ
มันก็แน่อยู่แล้วเอาละไปได้แล้ว
อ๋อนั่นไง
ฮะ
เจ้าหมวกดำกับมะเขือยักษ์
บิงโกงั้นต่อไปก็เริ่มบุกได้ ตะลุยแล้วนะ
นี่คือฉันต้องใส่ชุดนี้ด้วยเหรอ
เป็นนินจาเสี่ยงตายก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะสิ
เอ้ยเอาจริงเหรอ
นี่ฉันคงไม่เกะกะเธอหรอกนะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกก็พ่อฉันนะสิ
ว่าไงนะ ลูกจะไปบ้านฮิรากิคุงคนเดียวเหรอไม่ได้ไม่ได้นะ พาเพื่อนไปด้วยเดี๋ยวนี้เลยนะห้ามกลับเกิน4 โมงเย็นด้วยนะเข้าใจนะจ๊ะลูกจ๋า
อุตาคงเหนื่อยนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่แวะมาตามผมมาทางนี้ได้เลยครับ
รุ่นพี่ รุ่นพี่คะมาเมโลทำเค้กมาให้ค่ะ เขียนเป็นหน้ารุ่นพี่ด้วยนะคะ นี่ไง ตลกดีใช่ไหมล่ะคะ ขอโทษนะคะแบบว่าฉันแต่งกลอนมาให้รุ่นพี่ด้วยค่ะ อย่าเศร้าไปเลยครูบิวตี้ฉันจะบอกมนต์แห่งความสุขให้เองนะคะ แต่ปะดูว่าสู้ๆแสงสว่างจะมาใน coming soon เลยล่ะค่ะ
ไม่มิโลผู้ชายที่พลาดแค่ครั้งสองครั้งแล้วถอดใจน่ะอย่าไปใส่ใจตลอดชีวิตเลยนะจ๊ะลูกนะ
เนี่ยคุณแม่ที่มารีแลนด์พูดมาแบบนี้ล่ะ ไมเมโลรุ่นพี่ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษทีนะไว้เดี๋ยวฉันเหนียวไปค่ะ อุตาจังช่วยไม่ได้นะกลับก่อนดีกว่าไมเมโลจ้า ปั๊บดูว่ามันไม่ดีหรอ
แย่แล้วครับเรื่องใหญ่แล้วครับคุณเซบาสเตียนมีหนูเข้ามาครับ
ว่ายังไงนะ โอ้ตัดไปกล้อง A1258 เลยตอนนี้
ได้ครับ
โอ้นี่มันคุณโคกุเระนี่นะ แล้วทำไมถึงได้แอบเข้ามาในบ้านแบบนี้กันล่ะเนี่ย แต่ถ้าจะเข้ามาขวางทางรักของคุณหนูแล้วก็เซบาสเตียนคนนี้ยอมไม่ได้ งั้นต้องขอเล่นไม้นี้แล้วล่ะครับจัดการกดสวิตช์
โอ้
ไงเห็นแล้ว
โอ้โห ยังอ่อนประสบการณ์แต่ว่าไม่ใช่แค่นี้หรอกนะครับยังมีอีกจื้อนี่
สุดยอดเลย
นั่นมันมิสไซล์หรือเปล่าวะ
มันมีของแบบนี้ด้วยเหรอบ้านนี้น่ะ
อ้าวถูกเฮ้ยดันเผลอใช้พลุวันเกิดของคุณหนูซะแล้วสิเนี่ย
เอาโถ่เอ้ย
พวกนายอยู่บ้านหลังนี้คงจะเหนื่อยแย่เลยเนาะ
อะไรกันน่ะกล้ามาตีซีกับเอลตันแล้วก็จอนของเราเลยเหรือเนี่ยอาถรรพ์มากนะ แบบนี้คงจะต้องเป็นมารหัวใจของคุณหนูเคอิจิของเราแน่ๆเลยทีเดียวถ้าอย่างนั้นก็ ต้องใช้ไม้ตายของบ้านฮิรากิซะแล้ว มิจังมหาโหดมฤตยู
โอ้โหน่ากลัวมาก
จงรับไปซะดีๆซะเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ขอบใจที่บอกทางให้นะ
เอา
เฮ้ย อาวุธนินจามีประโยชน์แล้ว
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
ไงสำเร็จบุกมาถึงข้างบนได้แล้ว
เหมือนใช่เวลามาดีใจไหมเนี่ยทำอะไรกับเจ้านี่เทสิ
มันตัวแค่นิดเดียวเองลองหันไปดูสิ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไซนะ
พบตัวผู้บุกรุกแล้วครับ
แย่แล้ว
นี่เป็นไงอะ
ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับเนี่ย
โธ่เอ้ย งั้นฉันช่วยเองมันจะได้กลิ่นไวๆยังไงเล่า
เจ็บนะครับโธ่ฮะได้กลิ่นแล้วล่ะครับท่านกุลามิ
หรือว่าจะไม่ชอบท่านจบนะ
เค้กนั่นก็อุตส่าห์ตั้งใจทำแล้วนี่นา ฮะว่าคุโรมิจังนี่ฮะ เหยียบไปเลย
ได้เลย
โอ้ยเมื่อยจังเลยไม่รู้หมอนรองกระดูกเสื่อมหรือเปล่าเนี่ยฮะเสียงอะไร
อาให้
ตัวอะไรกันล่ะเนี่ย
โอ้ยอันตรายชะมัดนึกว่าจะตายซะแล้วว่าตายนายนี่เองเหรอ
ตุ๊กตาพูดได้อีกแล้วเหรอเนี่ย
แหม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 อีกแล้วอะไรเล่าฉันเพิ่งเจอนายครั้งแรกเลยนะเนี่ยนี่เอ๊ะอุ๊ยโอ้
ท่านคุโรมิครับหมอนี่ไม่ผิดแน่ล่ะครับหมอนี่แหละที่แสดงกลิ่นของความฝันออกมา
อย่างนั้นเหรอนายเองเหรอที่มีความฝันไม่ต้องห่วงนะฉันคนนี้จะทำให้ฝันนายเป็นจริงขึ้นมาเองลองบอกหน่อยสิ
ถ้าอย่างนั้น ฉันอยากไปออนเซ็นเดี๋ยวนี้
โอ้โหทำไมธรรมดาแบบนี้ล่ะ
นกหูน่ะ
ก็ได้
คุโรมิจัง
นะ
นี่พวกเธออยู่เดี๋ยวนี้นะ
ฮ่ายายไมเมโลกับเด็กเป๋อเหลอนี่นา
ใจร้ายอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าคราวนี้เธอขัดขวางฉันไม่ได้แน่แน่
ไม่มีใครขวางเราได้
ถึงงงๆแต่ก็พูดแรงเกินไปนะ
หุบปากไปเลย เอาละจงเปิดประตูแห่งความฝัน
ฮะจะเฮ้ย เหยอะฮาวโล่งโจ้งเลยอ้าวชิว
เอา
เอ้ยทำไมถึงหนาวแบบนี้ล่ะเนี่ย
น่าเกลียดจริงๆเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
เงย เย้ยก้าว
ของแบบนี้นะเอามาโชว์ได้ยังไงกันเล่าไปเถอะ
โอ้ย
อะพลังเวทมนต์อ่อนลงมากเลยเหรอเนี่ย
เง
ช่วยเขาหน่อยสิมาเมโลเข้าใจแล้ว
ไม่ปิดเลยนะ
ช่วยปิดไว้หน่อยนะ
ถ้างั้น
มือน่ะใช้ซะบ้างดิ
เอ้ย
เอามือปิดหน่อย
เอา
น่าเกลียดจริงๆ
อ๋อเจอแล้วเอานั่นนะ
เอ๊ะใช้อะไรเหรอ
เมโลดี้ มา
หา
เอายืนเฉยอีก
อะไร อ้าวเฮ้ย ฮะ เดินมาได้ยังไงเนี่ย อ้าว เฮ้ย
งงใหญ่เชียว
โอ้โหบริการทำความสะอาดถึงที่เลยเหรอฮัตชิว
ทั้งสองคนเลยนะขอบคุณมากค่ะ
เฮ้อเอ้ยคราวนี้ฉันฝากเอาไว้ก่อนเหอะ
ดูมันผิดพลาดไปเยอะเลยนะครับท่านคุโรมิ
แบบนี้น่ะดีแล้วล่ะเจ้าเจ้าเบ้อ
ดูจะเกลียดการแพ้มากเลยนะ
คุโรมิจังบายบาย
คือว่า หรือว่ารุ่นพี่ไม่ได้เสียใจเรื่องที่ได้ที่สองแต่ว่าไม่พอใจเรื่องอื่นอยู่เหรอคะ ไม่ใช่ก็ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ พูดอะไรออกไปนั้นเราเนี่ยแย่จังเลยก็ แย่มากเลย
ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะอุตาจัง
ก็เดาๆเอานะคะ
ฉันเบื่อแสนเบื่อมาตลอดเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็ได้มาแค่รางวัลไวโอลิน ไม่มีเป้าหมาย ไม่รู้ว่าต่อไปจะทำอะไรดี จนวันหนึ่ง ฉันเลยจะเอาไวโอลินไปทิ้ง
ฮะ
ระหว่างทางเนี่ยฉันได้เจอเรื่องที่อยากจะทำเข้า ฉันคิดว่าฉันหาเจอแล้ว ฉันคิดว่า อยากจะเล่นเพลงนั้นมาจากใจ
เพลงเหรอคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนฉันจะเสียมันไปอีกแล้ว
แล้วอะไรเหรอคะที่รุ่นพี่อยากจะทำนะคะ
เรื่องนั้นเนี่ย จะเป็นอะไรก็ช่างเถอะนะ
แบบนี้มัน รุ่นพี่ ทำอะไรกันเนี่ยรุ่นพี่ อะไรกันใจร้ายมาดึงหน้าของเขาได้อะ แต่ว่าวันนี้รุ่นพี่ดูนิ่งลงไปแล้ว รุ่นพี่ฮิรากิหาให้เจอนะคะความฝันต่อไปน่ะ
เอ๊ะ
จะต้องพบแน่ค่ะฉันคนนี้ฉันอยากจะช่วยนะคะ
เธอเหรอ
เพราะว่าฉัน ชอบรุ่นพี่ฮิรากิค่ะ
อ้าว
โคกุเระเหรอ
ยูมิโนะ
เจอแล้ว นี่แน่นี่นี่นี่
นี่จับได้แล้ว
โคกุเระมาทำอะไรอะแล้วดูแต่งตัวเขาสิ
ช่างมันก่อนนะรู้ไหมเจ้าหมอเนี่ยร่วมมือกับยายกระต่ายดำนั่นด้วยนะ
ฮะนี่ยังพูดเรื่องนี้อยู่อีกเหรอเนี่ยน่ารำคาญจริงๆเลย
นี่มันเรื่องจริงนะฉันมีหลักฐานด้วยละ
พอละนายนี่มันแย่ที่สุดเลย
อ๋อยูเมโนะ
ครับแค่นี้แหละครับแหมกำลังมันเลย
ไปเถอะความเข้าใจกันเอง
ขอโทษนะคะฉันขอตัวก่อนละค่ะ ไปได้แล้วอย่ากวนใจเขาเสียมารยาท
แต่ว่า
แต่บ้า แย่มากบ้าบอที่สุดฉันจะเลิกคบกับนายจะเลิกคบแบบจริงๆด้วย
อ๋อ
อุตาจัง
เกาะติดสถานการณ์
หน่อย
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยอีกเหรอเนี่ย
เขี้ยมพยองเดชไอ้เขี้ยมไม่ยอมไปอ่ะ ไม่ปล่อยไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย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 ท่านฮิรากิขา
มีอะไรพลาดอีกแล้วเหรอ
คาถาเมโลดี้คีย์จู่ๆพลังลดลงใช้งานไม่ได้เลยค่ะช่วยชาร์จพลังให้หน่อยค่ะ
ไม่มีไวโอลินก็ชาร์จพลังไม่ได้ และไม่มีอารมณ์ด้วย
ว้ายแต่ว่า
โอ้ย
เจ็บอีกแล้ว
ฉันคือแสงพลัง Dark Power เป็นวิญญาณแห่ง Dark Power ฮิรากิเคอิจิ ฉันมีเรื่องที่อยากจะบอกนาย เฮ้ยช้าก่อนสินายไม่อยากรู้เรื่องไงว่าทำไม Dark Power ถึงจากนายไปอะฮะ
いつも元気声を上げて今日も進め勇気出して夢見る力で見たことのない世界へ。お散歩掃除機空飛ぶお鍋に信号機もこんにちは。こんにちは。気分はへんてこハートはぐるぐるでも笑顔は絶やさずに。君と待ち合わせドキドキしてるの。空に向かって大きく深呼吸。素敵なこ楽しい時、おいしいもの、優しい人探しに行こう。手と手つないで、今日も元気、両手振って明日も進め、虹の彼方、夢見る力で新しい世界へ、タクトのリズムに乗って。
ฉันเป็นวิญญาณแห่ง Dark Power ฉันต้องการความมืดตลอดกาล ฮิรากิเคอิจิ จงถวายวิญญาณนั้นให้กับฉัน
ไม่มีทาง ยิ่งใช้หน้าบักมาพูดแบบนี้ฉันรับไม่ได้
เดี๋ยวก่อน นี่นาย ไม่อยากรู้ความจริงงั้นเหรอ
ตอนต่อไปของ My Melody ถ้าบุกเข้าปราสาทได้ก็ยอดไปเลยนะ
ฉันเฝ้าตามหาคนอย่างนายมาตลอดเลยนะจะบอกให้